บวชเป็นพระแล้วก็จะต้อง ระวัง เรื่องทางจิต จิตนี้สำคัญถ้าเป็นพระภิกษุสงฆ์เข้ามาบวชใน พระพุทธศาสนาแล้วถ้าเราไม่ปฏิบัติเรื่องจิต จิตนั้นก็จะไม่สงบก็จะซุ่มซ่าน ดังนั้นภิกษุสงฆ์ จะต้องรู้จักจิตจิตของตนเองนี้ เรียกว่าเป็นธรรมะแต่ละอย่างละอย่างจิตก็คือนามธรรม วันหนึ่งวันหนึ่งก็จะต้องอยู่กับรูปนาม รูปไม่เที่ยงนามไม่เที่ยง รูปไม่เที่ยงนามนามไม่เที่ยงนี่ก็หมายถึงจิตนั่นเองจิตเราเนี่ยปรุงแต่งแต่ละแต่ละวันแต่ละวินาทีแต่ละชั่วโมงเนี่ย ปรุงแต่งเกิดดับเกิดดับมีสภาพคิดนึกเรื่องราวต่างๆเรียกว่าจิต จิตนี่หยุดไม่เป็น แม้ว่าเรานอนหลับเนี่ยจิตก็ยังคิดนึกอยู่ ในระหว่างที่เรานอนเนี่ย ที่เราฝันเนี่ย ความฝันนั่นก็คือจิตนั่นแหละจิตปรุงแต่ง เพราะจิตเราเนี่ย จนกว่าเราเนี่ยสิ้นชีวิต จากโลกนี้ไปแล้วเรียกว่าดับสังขาร จิตก็จะไปปฏิสนธิใหม่คือไปเกิดในภูมิใหม่นั่นเอง ดังนั้นมนุษย์ที่อยู่ทุกวันนี้ จะต้องศึกษาเรื่องจิตหรือหรือเรียกเรียกปโน ภาษาบาลีเรียกมโนหรือว่าเรียกว่า รูปธรรม นามธรรมรูปธรรมก็คือกาย ต้องต้องต้องแยกออกเป็นสองอย่าง รูปสภาพเห็น เห็นสีเห็นทางตาเรียกว่ารูปได้ยินเสียงเสียงจะต้องได้ยินทางหู เสียง เสียงก็แยกออกจากตาตานี่เห็น หูได้ยินเสียงเสียงดังเสียงนกร้องเสียงฟ้าร้อง เสียงเกิดขึ้นที่หู จมูกรู้กลิ่น จมูกรู้กลิ่นนี่ก็รู้ทางจมูกเนี่ยรู้กลิ่นเหม็นกลิ่นไม่หอม กลิ่นไม่โสภาก็ต้องแยกออกอย่างนี้มันเป็นรูปแต่ละอย่างละอย่างทางอายตนะทั้งหกนั่นเอง กายมีหน้าที่เย็น ร้อนอ่อนแข็งปวดตะพะ มีหน้าที่เจ็บมีหน้าที่ปวด กายแล้วนี้มีหน้าที่เย็นร้อนอ่อนแข็งเจ็บปวด นามธรรมก็คือจิตนั่นเองมีสภาพคิดนึกเรื่องราวต่างๆคิดเรื่องในอดีตบ้าง คิดเรื่องปัจจุบันบ้างดังนั้น เราจะต้องมาศึกษาเรื่องรูปธรรมนามนามธรรมคืออะไรนามธรรมก็คือจิต รูปธรรมเป็นสภาพที่ไม่รู้อารมณ์ รูปตาเห็นสี หูได้ยินเสียงจมูกรู้กลิ่น อายตนะพวกนี้อาศัยนามธรรมรับรู้ทางอารมณ์แต่ละอย่างละอย่าง เมื่อตาได้เห็นสีเห็นต้นไม้ เห็นสัตว์เห็นบุคคลเห็นเป็นของสมมุติแต่ว่านามธรรมเป็นสมมุติ ให้ชี้ว่าเป็นบุคคลเป็นหญิงเป็นชาย เช่นเดียวกันทางจมูกรู้กลิ่นกลิ่นหอมไม่หอมกลิ่นเหม็น น้ำก็จะไปไปจับตรงที่จมูกเป็นของสมมุติขึ้นมาว่ากลิ่นหอมกลิ่นไม่หอม แล้วก็ปากลิ้นรสอาหารรสเปรี้ยวเผ็ดมันหวานจืด ถูกใจหนอไม่ถูกใจหนอลิ้นก็มีหน้าที่ลิ้นรสแต่ไอตัวรู้คือนามธรรม นามธรรมเนี่ยมันจะไปรับรู้อารมณ์แต่ละอย่างละอย่างทางอินทรีย์ทั้งหกนั่นเอง อ่าน้ำเนี่ย หยุดไม่เป็นแม้ว่าเรานอนหลับไปเนี่ยน้ำก็คิดนึกเรื่องราวต่างๆไอ้ที่เราฝันฝัน ไอ้ฝันนั่นแหละคือคือจิตเราเนี่ยมันคิดนึก จิตเรานี่มันปรุงแต่ง อ่าเห็นอะไรก็ปรุงแต่งก็เอามาคิดนึก เรียกว่า จิตตรงนั้นดับไม่เป็น